ว้าว ลูกนี้ก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะคะ รูปทรงแบบว่าแปลกๆค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมในเขตนาริตะนะคะ และที่ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มสตรอเบอรี่ที่ผลิตสตรอเบอรี่ให้กับสายการบิน Japan Airlines นะคะ เรียกกันว่า JAL Agriport Farm นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ สำหรับราคาที่จะมาเก็บสตรอเบอรี่ในฟาร์มนี้ก็ตกคนละ 2,800 เยนนะคะ เราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ไปจองวันเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ สตรอเบอรี่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ จะมีถึง 300 สายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ สำหรับสายพันธุ์ที่เราเห็นตรงนี้เรียกกันว่าสายพันธุ์มูอิโก เขาก็จะให้เราดูว่าลูกไหนเริ่มใหญ่เริ่มแดงก็รับประทานได้เลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ อร่อยมาก ลูกนี้ก็แดงใช้ได้แล้วนะคะ โออิชิเดสเนะ สตรอเบอรี่จากที่นี่นะคะ เขาก็จะนำขึ้นไปให้บริการบนเที่ยวบินของสายการบิน Japan Airlines ค่ะ เราก็เก็บรับประทานกันไปเรื่อยๆนะคะ เขาให้เวลา 30 นาทีค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ฟาร์มเขาก็บอกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรับประทานสตรอเบอรี่ก็คือช่วงเดือนมกราจนถึงเดือนมีนาคมค่ะ เนื่องจากว่าเป็นแหล่งผลิตในระดับพรีเมียมเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะราคาสูง มาทานที่นี่นะคะ ก็คุ้มค่านะคะในราคา 2,800 เยน เดินไปเรื่อยๆ ก็เจอลูกแดงมาเรื่อยๆเลยค่ะ พอเอาจริงๆแล้วนะคะ ทานไปทานมาก็ชักเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะ แบบว่าเยอะเกินไป <laughs> ก็ถือว่าสถานที่แห่งนี้ก็คุ้มค่านะคะที่จะมาเยี่ยมเยียนนะคะ โดยเฉพาะคนที่จะต้องมาต่อเครื่องบินที่สนามบินนาริตะนะคะ นั่งรถแท็กซี่มาแค่ 10 นาทีเองค่ะ มาเยี่ยมชมก่อนที่เราจะต่อเครื่องได้เลยนะคะ น้ำเขาก็เป็นรูปสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ น่ารักดีนะคะ ซื้อกลับบ้านเขาก็มีขายเป็นแพ็คๆด้วยค่ะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ ที่นี่เขาก็สมกับเป็นส่วนหนึ่งของกิจการสายการบินนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ให้การต้อนรับแล้วก็ช่วยเหลือดีมากเลยค่ะ ให้การบริการที่ดีค่ะ มิสเตอร์นากายาซูนะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ดูแลดิฉันได้ดีมากเลย Thank you very much for helping me to enjoy the strawberry farm.